สวัสดีชาวเต่างอยทั้งหลาย วันนี้อยู่กับแม่หมอฟ้าใหม่เนาะวันนี้แม่หมอจะขออนุญาตกระซวกดวงของมิสปวยร์โตริโกว่าจะเข้าลุ้นลุ้นมงได้หรือไม่ ขออนุญาตทราบค่ะว่าตอนนี้มิสปวยร์โตริโกมีความคิดเห็นอย่างไรกับการแข่ง Miss Universe ในครั้งนี้คะมีการประเมินคู่ต่อสู้ว่าอย่างไรบ้างไพ่บอกว่าคิดไว้อยู่ประเมินทุกคนเอาไว้แล้วเรียบร้อยในหัว แต่ว่าเหมือนกับไหนดูก่อนนะแม่หมอขออนุญาตเปิดไพ่สุดก่อน อืม เหมือนกับว่าตัวของนางอ่ะพอมาได้มาแข่งขันตรงนี้แล้วอ่ะเข้ามาในแบบใกล้ๆตรงเนี้ย นางมีความรู้สึกว่าจากความมั่นใจที่มีในตอนแรกๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันลดเหลือครึ่งหนึ่งเพราะว่าคือเหมือนกับนางได้เห็นศักยภาพของนางงามในแต่ละประเทศนะคะอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ได้เห็นศักยภาพนางงามของแต่ละประเทศแล้วความมั่นใจของนางที่พกมาเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยดูเหมือนว่าจะลดลงบ้างอืมจะลดลงบ้างแต่ว่าก็พยายามจูนตัวเองเพื่อแบบเฮ้ยฉันต้องไปต่อนะอะไรประมาณนี้อยู่มีการประเมินนางงามศักยภาพนางงามของแต่ละคนเอาไว้ในหัวเรียบร้อยแล้วนับว่าเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมากๆคนหนึ่งเลยเธอเป็นคนที่มีความคิดความอ่านดีอ่ะมีเกณฑ์โอ้เป็นไพ่เกี่ยวกับการได้โชคเนาะโชคตรงนี้มันก็เจาะจงมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนาะแต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวดวงเนี่ยอาจจะมีแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่ายังไงล่ะไพ่ฝากมาเตือนในรูปแบบของการ move on จากปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆมีความกดดันตัวเองเหมือนกับว่าเออตกอยู่ในสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เพราะอาจจะเป็นเพราะกดดันจากข้างในกองหรือแม้กระทั่งพอมันยิ่งใกล้วันจริงก็เกิดเป็นสภาวะความตื่นเต้นก็เลยคุมอารมณ์แล้วก็สติของตัวเองไม่อยู่นะอ่ะเดี๋ยวแม่หมอขอดูเป็นอีกกรองนึงนะคะอีกกรองค่ะโอ้ยกรองแบบมีรอเรือคุณพระอ่ะขออนุญาตทราบค่ะไพ่ว่าแล้วมิสปวยร์โตริโกนี้จะผ่านเข้ารอบถึงได้มงเลยไหมคะ อ่ะ ขออนุญาตทราบค่ะไพ่โอเค ถ้าถึงลุ้นมงเลยไหมคำทำนายแม่หมอ คำทำนายแม่หมอเนี่ยออกมาเป็นไพ่ใบแรกเลยว่าน่าจะชวดมงนะคะผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้มีเกณฑ์จะชวดมงในระดับหนึ่งเลยอืมเหมือนกับมีความเครียดเกิดขึ้นด้วยมีความเสียใจเกิดขึ้นแน่นอนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นในตัวงานของมิสตัวเอ่อปอร์โตริโกที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับการงานที่ทำอยู่มากๆเลยแต่ว่าพอเป็นเรื่องเกี่ยวกับมิสยูนิเวิร์สอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมงเนี่ยค่อนข้างที่จะดูห่างไกลไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะไหนขอดูก่อนแล้วจะได้เข้ารอบลึกไหมคะไพ่อยากทราบค่ะ โอ้โอ้โอ้ กระเด็นออกมาเลย ฉันกลัวว่าไม่ได้มงแต่ได้ผัวกลับบ้านนี่คือนั่งขำเลยนะแม่คุณพระ โอ้เอามา ไพ่บอกว่าถ้าถามว่าจะได้เข้ารอบลึกๆบ้างไหมมันเป็นทรงลุ้นที่เป็นเหมือนลุ้นและมันแบบยากอะตัวเองยากในที่นี้คืออะไรเพราะไพ่กองนี้มันขึ้นความรักอืมมันไม่ได้ขึ้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับมงของนางเลยไพ่ก็ไม่สรรหามากคุณพระรบกวนช่วยตอบในสิ่งที่ฉันอยากรู้นะคะฉันขออนุญาตทราบอีกครั้งหนึ่งไพ่โอ้ฉันกลัวมากที่แบบว่าได้แฟนกลับบ้านเนี่ยขออนุญาตทราบค่ะไพ่ว่า แล้วคนเนี้ยจะได้เข้ารอบลึกไหม อ่ะไพ่ใบนี้เนาะเหมือนกับว่ามิสปอร์โตริโกเนี่ยมีเกณฑ์จะได้กลับบ้านแต่ว่านางเหมือนกับไม่ได้หมด passion ในการใช้ชีวิตต่อนะเหมือนกับฉันต้องการที่จะไปทำตามฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเองต่อแล้วก็ไปได้ดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าดวงเนี้ยอาจจะได้ชั่วโมงอ่าค่อนข้างที่แบบชวดมงนะแต่ว่า แบบ จะได้ไปทำตามความฝันของตัวเองต่ออะไรประมาณนี้เนาะโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนางงามทุกชาติขอให้ได้ทำตามความฝันของตัวเองไปได้ไกลนะคะโอเคหมดจากตรงนี้รบกวนช่วยกดกดแชร์กดไลค์ถ้าชอบนะรบกวนเม้นเป็นกำลังใจแล้วก็กดเม้นอย่างสุภาพด้วยนะคะแม่หมอค่อนข้างที่จะแบบอืม sensitive นิดนึงโอเคขอบคุณมากๆค่ะไว้ถ้าชอบอ่านางงามคนไหนชาติไหนเป็นพิเศษสามารถ request ให้แม่หมอทำได้นะคะขอบคุณค่ะ